สวัสดีครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่ามื้อนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยานครับตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อตัวเลขครับไปฝากท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับอ่าในงวดที่ผ่านมาเนาะครับงวดของวันที่ อ่าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับก็คือเลขที่ผมจุดได้เนาะครับจากปู่ศรีสัตตนาคราชที่มาขอพรนะครับได้เลขธูปมาก็คือตัวเลข อ่าก็คือ
เก้าสอง
เก้าสองศูนย์ ครับท่านผู้ชมครับเลขก็ออก เก้าสอง ลางเนาะครับก็ถือว่าปู่เพิ่นเมตตาให้กับผมเขยอีสานใต้ ตลอดมาเนาะครับอ่าสำหรับงวดนี้เนาะครับ ผมก็เลยมา อ่าขอโชคขอลาภจากปู่อีกครั้งหนึ่งครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับว่างวดนี้อ่าสิได้ตัวเลข เป็นตัวเลขใดครับว่าปู่สิเมตตาให้เป็นตัวเลขใดครับ ครับ เดี๋ยวมาอากราบปู่พร้อมๆกันเนาะครับ
เอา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 ก็ไปกดเอา มันเอา ไม่ใช่ ยัง ปูไปไหนแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไก่
เมตัญจะสัพพะโรกัสสะมนะสัมภาวะยะปริกนังตังโทจิยัญจะสัพพะทาเวราสัพพะทังทิทังจารังนิสิโนวาสยาโนวายวตัสสะ วิกตามิโตเอตังสันติมิติเตยะภะมันตังวิหารังอิทังมุติติจะอนุปกามาสีโรทัสสะเนนะสัมปันติกามิสุเนยะเขตัง นาหิชาตุกัปสยังปุนาเรติติสาธุสาธุสาธุ ปู่ครับ มื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ กลับมาขอโชคขอลาภจากปู่อีกครั้งหนึ่งครับ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับ สิ่งใดที่ผมเคยล่วงเกินปู่เนาะครับ ทั้งกายก็ดีทั้งวาจาก็ดีทั้งใจก็ดีครับก็ขอให้ปู่ให้อภัยผมนำเด้อครับปู่ครับ ผมก็มาขอโชคขอลาภจากปู่หลายๆครั้งเนาะครับที่ผ่านมาปู่กับเมตตาให้ผม ตลอดมาครับและก็ให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมตลอดมาเนาะครับ งวดนี้ ก็ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภคือเก่าครับเพราะว่า ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ยังเดือดร้อนอยู่เนาะครับ ตัวผมเองก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนได้ครับปู่ครับเพื่อท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะครับสิได้มากราบ มา หาปู่เนาะครับ แล้วก็ถ้าเขามีโชคนำเขาก็สิได้มาหลายๆครับ มาหาปู่ มาทำบุญนำ เนาะครับ เขาสิได้มาถวายเงินสร้างเจ้าย่านำเนาะครับปู่ครับงวดนี้ก็ขอให้ปู่ให้โชคในธูปดอกที่ผมจุดนี้เด้อปู่เอาสามตัวตรงๆเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งของฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุครับ
อ้าว ฉีกออกทำไม
เอาแกะอันนี้ไง มันอ่อนแล้ว
นี่ไงฉีกออกตรงนี้เนี่ย อ๋อ กินแล้วอ่ะ
กินให้หมด
กินหมดแล้ว
ตรงนี้ ตรงขาวๆ แบบนี้
กินหมดแล้ว
นี่ไง
ตั้งแต่บวงสรวงมารู้สึกว่าปู่สิสีแจ่มกว่าเก่าเนาะ
กินอะไรลูก กินอะไร แอปเปิลของใคร
ขอให้มาในธูปดอกนี้เด้อปู่
ของปู่
ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคน
แอปเปิลของปู่ไหม
อ่าเขาได้มีโชคมีลาภนำอีกครับปู่ครับ
แอปเปิลของหลวงปู่
ตลอดปีหกห้านี้ครับปู่
ปู่เอาให้เนี่ย เนี่ยหลวงปู่
สาธุสาธุสาธุ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
มันเป็นของหนู
เหรอ มันเป็นของหนูแล้วเหรอ
เป็นของเอามาจากกระเป๋า
ครับท่านผู้ชมครับ เลขธูปที่ผมขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชครับ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งเนาะครับ ก็คือเลขห้าครับท่านผู้ชมครับ เลขห้าครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งที่ปู่เมตตาให้มาแล้วครับ ตัวที่หนึ่งคือเลขห้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวที่สองที่สามกันครับ ส่วนเลขฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบเนาะครับ ก็คือหกเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมหกเก้าหนึ่งครับหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชมหกเก้าเจ็ด
ตรงนี้พี่
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ สาธุสาธุสาธุครับ
ไหน
ขอให้มาตรงๆเด้อปู่
ปากที่ใหญ่ อะไร
ครับอ่าสำหรับเลขธูปตัวที่สองเนาะครับท่านผู้ชม เลขธูปตัวที่สองที่ผมขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับ ก็คือเลขห้าครับห้าห้าครับ หรือสองห้าครับท่านผู้ชมหาสองตัวครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ นี่ครับธูปกระแตกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับธูปกระแตกอีกแล้วครับ สาธุสาธุสาธุครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับครับอ่าท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่สามเนาะครับ เลขธูปตัวที่สามที่ผมขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชครับ ก็คือเลขหนึ่งครับ นี่ครับ เลขงามเด้อครับท่านผู้ชมครับ เลขธูปกระแตกน้ำครับ นี่ครับ แตกสองหม่องครับท่านผู้ชมแล้วก็เอียงน้ำครับ ก็คือห้าห้าหนึ่งหรือห้าห้าหรือห้าห้า เจ็ดครับท่านผู้ชม หรือสองห้าหนึ่งหรือว่าสองห้าเจ็ดก็ได้ครับ นี่ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับ ปู่เพิ่นกับเมตตาให้มาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับ เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนได้มีโชคมีลาภนำกันครับ เพราะว่าหลายๆงวดที่ผ่านมาเลขก็เข้ามามาตลอดครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาครับบ่เจ็บบ่จนเด้อครับ สาธุสาธุสาธุครับ
ตัด ตัดตัดออกเขาตัดผม ตัดแล้ว
ครับ นี่ครับสองคนกับมาหยอกกันอยู่ข้างๆนี่ครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเสียงดังก็ อภัยให้เด้อครับนี่ครับถ้ามีเสียงรบกวนเนาะครับ
ตัดผม